คลิปนี้คุยกันแนวตั้งนะผู้ชมนะ เพราะว่า คือเมื่อสักครู่นี้ผมมีโอกาสได้คุยกับ FC ได้คุยกับผู้ใช้บัญชี Facebook ท่านหนึ่งนะครับ ทางแชทของแฟนเพจก็เลยมีความรู้สึกที่ อยากจะรีบมา ถ่ายคลิปนี้แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ เป็นมือใหม่สำหรับการเลี้ยงปลารวมถึงคนที่ช่ำชองกับการเลี้ยงปลาแล้วคนที่ไม่ใช่เป็นมือใหม่แล้ว อยากให้ช่วยกันแชร์ หน่อย คอมเมนต์หน่อย หรือรู้สึกยังไงนะครับ ออกตัวก่อนอย่างที่รู้กันผมพูดเหมือนทุกคลิปผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงปลา ผมเป็นแค่พ่อธรรมดาคนหนึ่งที่ ลูกเขาอยากเลี้ยงปลาผมก็เลยต้องศึกษาหาข้อมูลอยู่เสมอเท่านั้นเองนะจนมันต่อยอดมาเป็นช่องคุณพ่อจอยในวันนี้คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับ FC หลายคนที่เข้ามาปรึกษาเรื่องของปัญหาปลาป่วยปลาตายก็ช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างแหละคือปกติจะเจอที่มือใหม่ที่เขาไม่รู้ว่าจะต้องกักโรคปลา เขาก็เลยไม่ได้กักไงแล้วเขาก็เลยพลาดคราวนี้วันนี้ ได้เจอ เคสที่ ผู้เลี้ยงไม่ใช่ผู้เลี้ยงมือใหม่ ไม่ใช่การตายครั้งแรกของปลาเขาในบ่อ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่กักโรคปลานะครับ เขาบอกว่า ก็มันเงินของผม ปลาของผม บ่อของผมผมลงทุนกับมันผมก็ มีสิทธิ์ที่จะเลือกผมเลือกที่จะเสี่ยงผมรู้ดีว่าถ้าเกิดผมไม่กักโรคผมก็เสี่ยงแต่ว่าผมเลือกที่จะเสี่ยงถ้าเกิดปลาตัวไหนมันไม่รอดนั่นก็แปลว่าดวงมันไม่สมพงษ์กัน ก็ ซื้อใหม่ หาปลาตัวใหม่มาที่มันดวงสมพงษ์กับผมที่มันอยากจะอยู่กับผม ผมก็เถียงอะไรเขาไม่ได้ ผมจะไปบอกเขาว่าไงอ่ะพี่ทำงี้ไม่ได้นะ ก็มันก็ถูกของเขาอ่ะมันก็เงินของเขา มันก็ปลาของเขาเราไม่ได้ไปออกตังค์ช่วย บ่อเขาก็ทำของเขาก็จ้างของเขาเราก็ไม่ได้ไปออกตังค์ช่วยเขาไม่ได้มา ดูแบบใน YouTube เราหรืออาจจะดูไม่รู้แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะมีสิทธิ์ ใน เราจะมีสิทธิ์ในปลาของเขาไง ผมควรจะรีบมาแชร์ให้กับ เพื่อนๆ FC ท่านอื่นได้รับฟังกันว่าจริงๆแล้วนะแนวทางมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับคือจริงอยู่ที่ เราเลือกปลาเราจ่ายตังค์ซื้อปลาเราจ่ายตังค์ทำบ่อ มันสิทธิ์ของเราแต่ว่า เราก็อย่าลืมว่า คือเราน่ะมีสิทธิ์เลือกครับแต่ว่า ปลาเขา ไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเจ้าของ เขาก็เกิดมาหนึ่งชีวิตเหมือนเราอะ แต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแลชีวิตของเขาเอง เขาก็หวังพึ่งแค่โชคแค่ดวงว่าเขาจะไปเจอกับเจ้าของที่ดี มันคือหนึ่งชีวิตอะในความคิดของผมนะ ผิดถูกยังไงไม่รู้ผู้ชมยังไงผมฝากผู้ชมคอมเมนต์หน่อยผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับพี่คนนั้นเขาอาจจะคิดถูกก็ได้เอาว่าเป็น เจตนาของผมคือเจตนาดีละกันผมอยากจะ บอกกับมือใหม่นะมือใหม่ทุกคนนะครับที่เข้ามาในวงการเลี้ยงปลาสวยงามปลาคาร์ฟปลาทองหรือ กำลังจะเลี้ยงกำลังจะเริ่มเลี้ยง เราควรกักโรคปลาก่อนนะเอาแบบสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวๆผมอธิบายให้ฟัง ทีหลังเดี๋ยว <coughs> ขอเวลาครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปยาวๆให้ผู้ชมได้ชมกันเลยเรื่องของการกักโรคปลาแต่ว่าคร่าวๆก็คือการกักโรคปลาเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจว่า ปลาที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีเชื้อโรคไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้มี สิ่งเลวร้ายไม่ได้มีปรสิตติดมากับร้านด้วยติดมาจากร้านด้วยนะครับรวมถึงเราก็มั่นใจว่าไอ้ปลาที่ซื้อมาใหม่นะมันจะไม่เอาสิ่งไม่ดีเหล่านี้ ลงไปที่ บ่อเลี้ยงเพื่อไปสัมผัสกับปลาเก่าในบ่อคร่าวๆมันประมาณนี้นะครับมันคือสิ่งดีๆที่ควรทำแล้วมันก็ใช้เวลาไม่ได้นานอะไรนะครับไหนๆพูดเรื่องกักโรคละ อีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือ แล้วถ้าเกิดเราซื้อปลาใหม่ทั้งหมดล่ะเราไม่มีปลาเก่าเลยนะครับเราไม่มีปลาเก่าเลยในบ่อล่ะเราควรที่จะกักโรคไหม มันก็ต้องกักอยู่ดีนะครับแต่ว่า คือมันก็มีทางเลือกที่เราจะกักในภาชนะเล็กหรือเราจะไปกักในบ่อเลยเท่านั้นเองแต่ว่าผมค่อนข้างจะเชียร์ให้ ไปกักใน ภาชนะเล็กๆแยกต่างหากดีกว่านะผู้ชมลองคิดภาพนะถ้าเกิดภาชนะเรา100ลิตรนะครับ <coughs> เวลาเราใส่ยาเราก็ใส่ กับปริมาณน้ำแค่100ลิตรสมมติฉลากมันบอกว่าคุณใส่1ช้อนต่อน้ำ100ลิตรนะแปลว่าคุณก็ใส่แค่ช้อนเดียวไงแต่ถ้าเกิดบอกคุณมา10ตัน10ตันคือ10,000ลิตร แปลว่าคุณจะต้องใส่ยา100ช้อนเลยนะถ้าเกิดคุณไปกักโรคในบ่อใหญ่ของคุณอ่ะ มัน100ช้อนต่อวันเลยนะครับไม่ลงลึกแล้วกันแต่คืออยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า มัน จำเป็นจริงๆนะสำหรับการกักโรคปลาเนี่ยมันมีประโยชน์กับทั้งตัวคุณเองนะครับทั้งกับน้องปลานะครับคุณก็ไม่ต้องไปเสียทรัพย์พร่ำเพรื่อคุณก็ไม่ต้อง ปลาคุณซื้อมามันแพงๆคุณก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ ซื้อใหม่นะครับน้องปลาเขาก็แฮปปี้เขาก็ได้มีชีวิตอยู่ต่อไป คนในบ้านคุณก็ happy ไม่มีใครรู้สึกว่า โอ้ฉันทำปลาตาย มันมีแต่ win อะคิดยังไงกับเรื่องนี้แล้วกันผมถามกว้างๆอย่างนี้เลย คิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับปลาของผมเงินของผม บ่อของผม ตังของผม ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมไม่กักโรคมันก็เสี่ยงแต่ว่า ผมก็เลือกที่จะเสี่ยง มันเป็นสิทธิ์ของผมที่จะเลือก คิดยังไงครับผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้